เอาแล้วต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Zombie Hunter ครับผม เออ นะ เป็น map ที่เพิ่งมาเปิดใหม่สดๆ ร้อนๆเลยนะครับ เออ นะ นี่เลยสังเกตจากตรงนี้ครับ Open Beta นะ เป็น map ที่เพิ่งเปิดนะ ตอนนี้คนเล่นก็อยู่ราวๆประมาณ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด คนก็ไม่น้อยนะสำหรับ map ที่เพิ่งเปิด อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันว่าเป็นยังไงนะ ไปเลย let's go คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก โอเค ตอนนี้เราเข้ามาอยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เขาจะมีปืนเริ่มต้นให้เราเลือกนะครับ จะมีก๊อก มี Uzi มี shotgun นะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกความสามารถของแต่ละปืนนะ ถ้าคุณเลือกเป็นปืนพกเนี่ย หรือว่าก๊อกนะครับ จะคือ High Headshot Damage ก็คือยิงหัว damage จะแรงขึ้น ถ้าเลือกเป็นตัว Uzi นะครับ ก็คือจะยิงเร็วนะ High Fire Rate นะครับ แล้วถ้าเกิดเลือกเป็นตัว shotgun ก็คือ Multiply Attack ก็คือ Damage อ่า โดยรวมเนี่ย น่าจะเยอะหรือเปล่า หรือแบบว่า ถ้าตามหลักคือ shotgun มันยิงกระจาย ซึ่งถ้าเป็นผมเหรอ ซอมบี้มันก็ต้องเน้นยิงหัวปะงั้นผมจะเลือกเป็นตัวยิงหัวมาแล้วกันนะครับ เป็นตัวกล็อกนะ ไปเลย อ่า แล้วเขาจะให้ไปกดที่ Inventory อ๋อ ติดตั้งปืน โอ้ยมีอัปเกรดปืนด้วยนะไปเจ๋งว่ะ แล้วกด Play เลยเหรอ Create Lobby Create โอ้โห อันนี้ผมทำตามเลยนะ เอา Create มา อ่า วันนี้ผมชวนน้องเฮิร์ตมาด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องเฮิร์ต
สวัสดีครับ
ไปเลยนะ
ไปเลยไปเลย
ไปเลย เฮ้ย มันปืนมึงเท่จัง อ๋อ มึงเรียก Uzi มาเหรอ
ใช่
โอเค อ่ะ กดสตาร์ทเลย ไม่มีวิ่งเหรอเนี่ย ได้แค่นี้เหรอ
โอ้ยระยะไกล
เฮ้ยก็ไม่แย่นะ มีมุม
มันมี ability ไอ้เขาเรียกว่าไงเหมือนเป็นของเสริมให้เราด้วยสุ่มอะ ability อะ
เฮ้ยมีขวดยาให้เก็บด้วยเหรอ
เป็นชุดเป็นชุดเมื่อกี้คือชุด
โอ้ง่ายว่ะ easy เลย
ชิวอะ
โอ้ยให้เทพ เอฟ พี เอส มาเล่นเกมแบบนี้มันก็จบแล้ว แต่เสียงเพลงเขาดูแอบดูน่ารำคาญว่ะมันปิดได้เนอะ
ปิดได้
ต้องไปปิดข้างนอกหรือเปล่า
ไม่มีด้านบนอะตั้งค่าด้านบน
อ๋อเนี่ย background music นี่ไงกูปิดเลย โอ้เล่นงี้ง่ายกว่า
First person แบบนั้น
เฮ้ย ชิว
easy
แต่งุนงิดอะมันวิ่งไม่ได้อะมันน่าจะได้แบบวิ่งไวกว่านี้หน่อย เอาวะ อุ้ยตัวม่วงตัวม่วง
เอ้ยเอ้ยตัววิ่งเร็ว
อุ้ยเชี่ยมันตีแรงมาก อุ้ยแม่งมีท่าโดดด้วยเอ้ย
เล็งหัวเล็งหัว
ผีมี skill ด้วยสัตว์ เฮ้ยเอาตึงอยู่เด้อ กด Z คืออะไรอ๋อกด Z คือ heal กดอันนี้คือเก็บ heal โอเค โอเค
เสียงเสียงเดินน่ากลัวมาก
เอาดิ ไม่ได้แดกกูหรอกถ้าระยะไกลอ่ะกูยิงหัวนะแต่มึงยังไม่เกิดอ่ะ
เอา
easy ว่ะ เหี้ยปืนพกแม่งโคตร โอ พี อ่ะ
จริง
<laughs> ง่ายเลย
คุมปืนเนี่ยอ่ะ
ง่ายเลยเอาดิกูยิงไปอ่ะตาย <laughs> easy มีอะไรที่ยากกว่านี้ไหมวะ ยิงตั้งแต่บางลำพูอ่ะ
ลูกนี้กดหาไปแล้วมั้งเนี่ย
กดได้มากมั้งมันจำกัดเวลไอ้ควาย
อ๋อ
สวย โอ้ แล้วมันเกมมันจะยากยังไงวะเนี่ยเรายิงแม่แต่ผียังไม่รู้ตัว
เอออาจจะแบบว่ามีตัวที่โหด
เราต้องรอดู
ในแบบอื่นหรือเปล่าเออ
เนี่ยบอสปะ
เฮ้ย
อ๋อบอสว่ะ
โอ้ยตัวอย่างใหญ่อะ
มาดิ
เอ้ยกดกดแดดได้กดแดดได้
วงบอสก็โดนกูทั้งนั้นแหละ กดอะไรแดดอะอ๋อคิว
คิวคิว
โอ้โหเล่นมาตั้งนานเพื่อจะกดแดดไอ้เหี้ย
<chuckles>
กูเลยจะเชื่อ
สาย เอฟ พี เอส <chuckles>
โอ้เอาคนใส่ เอฟ พี เอส มาเล่นเกมแบบนี้ก็ซอมบี้ก็นิ่มเลยอะ
ก็เล็งหัวยาวๆอะตัวอย่างใหญ่อะเออ
แล้วกูยิงแต่หัวไง มึงยิงหัวดอกเท่าไหร่อะ
เก้า
กระจอก
แต่มันเน็ตได้เยอะไง
เราจำเป็นต้องฆ่าลูกน้องไหมวะ
จำเป็นนะได้เวล
ถ้าได้เพื่อพูดว่าได้เวลแล้วก็ <laughs> ผมก็ไม่เกี่ยงเพราะ
แล้วก็ปั๊มเลย
เลือดแอบลดเยอะอยู่นะเนี่ย
อ๋อมันมี friend boost ด้วยนี่เพิ่งสังเกต
เฮ้ย แหวนว่ะ แหวน drop
เก็บเลยเก็บเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอะไรอ่ะ
โดนกูยิงหัวแตก
เฮ้ยได้ <chuckles> ดรอปปืนก๊อกมา drop มาทำไม
ตายแล้วบอส
ง่ายเกิน
easy ไอ้น้อง เอ้ยแต่ก็ได้อยู่นะ ได้อาจจะได้เพลินๆหรือเปล่า เอ้ย drop shotgun ว่ะ แล้วก็ drop อะไรน่ะ
material เต็มเลย
Material หรอ Max Rake โอเค กดออกด่วนดิ กลับไปดูหน้าเกมหน่อยว่าเกมมีอะไรบ้าง
ปืนมีหลายแบบ drop ในด่านด้วย
เฮ้ยผมว่าเกมโอเคเลยนะท่านผู้ชม ถือว่าได้เพลินๆเลยนะ เอาจริง ถือว่าใช้ได้ครับ อ่า stat point อ๋อ มีนี่ด้วยเว้ยไอ้เฮิร์ต
อ๋อการ power โอ้ยอย่างนี้ก็
นี่ กันพาวง power เยสมีการอัพ stat ผมใส่สายปืนอยู่แล้วครับผมลงกัน
มันก็อัด
power ล้วนเลยนะ แล้วก็ Inventory ก็คือของที่ผมเพิ่งได้มานะครับ นี่เลยจะเป็นของสวมใส่นะ จะบวกกัน power อีกหกเปอร์เซ็นต์อู้ยแจ๋วอีควิดเลยนะ
สุ่มโชว์ไป มีเกมสุ่มโชว์ไหม
แล้วก็ แล้วก็กล็อกนี่เราสามารถอัปเกรดได้นะ แต่ตังค์ผมยังไม่พอนะ แล้วมีอะไรอีก มี quest ให้รับด้วยนะ มี pass เหรอ เฮ้ย
Battle Pass เหรอ Beta Pass
เฮ้ย แอบเจ๋งนะ มันคล้ายๆกับไอ้ map Elemental อ่ะ ใช่ป่ะ เออ เหมือนเลย
ใช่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 เหมือนเป๊ะเลย
โอเคชัดเจน <laughs> โอเค ถ้ามีหน้านี้คือ ชัดเจนนะฮะ
แต่มันเปลี่ยนจาก ability เป็นไอ้นี่ไหมเหมือนพวกแบบ
skill ป่ะ
อุปกรณ์เสริมเราอ่ะใช่ใช่เป็น skill น่าจะเป็น
เนี่ยเออเนี่ยเป็น skill ให้เราไหมนี่เห็นป่ะ เกมนี้มี skill ด้วยนะครับ แล้วก็มี shop จะมี loot คูณสอง
อืมแต่
mastery คูณสอง
หนึ่งอันใช้ร้อยหนึ่ง
พี money เฮ้ยแล้วก็มี cosmic ด้วยนะ
มีกล่องให้เก็บตาม map ด้วย
โอ้ของให้เติมก็ค่อนข้างเยอะเลย มี วี ไอ พี Pass ด้วย มี Battle Pass ด้วย เอ้ย Beta Pass
ถ้าตรงที่มันยิงปืนในล็อบบี้ได้นะ
ดูซิมันได้อะไรอะ Beta Pass อ๋อจะได้เป็นแบบว่าเพชรแดงกับตังทั้งนั้นเลย อ่า แล้วก็เป็นของ cosmic ของแต่งตัวครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้เลยครับ ก็มาลองเล่นดูกันได้นะครับ เออ เดี๋ยวผมอาจจะเล่นต่อเลย รู้สึกว่าเพลินๆแล้วไม่อยากให้คลิปมันยาวด้วยนะ เดี๋ยวคนจะเบื่อซะก่อนนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาแนะนำ map แล้วกัน เล็กๆ น้อยๆ สั้นๆ นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้หรือการแนะนำแบบแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้จะ ห้าพัน sub แล้วก็ช่วยๆกันนะครับผม อ่ะวันนี้ผมกับน้องเฮิร์ทขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เล่นกับเพื่อนได้เยอะนะ เออ ตามเพื่อนมาเล่นกันดูฮะ